โป๊ยเซียน เทพเจ้าแห่งโชคลาภตามคติจีนโบราณ บทที่แปด เชาก๊กกู๋ เซียนแห่งศิลปะการแสดง เชาก๊กกู๋เป็นบุตรของ ชาวปิง มีชีวิตอยู่ในสมัยพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นน้องของพระมเหสีชาวหู ซึ่งในภาษาไทยที่แปลจากภาษาจีนเรียกว่านางชาวสี และ เล่าว่าในสมัยราชวงศ์ซ่อนตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อย สิบเก้า บางแห่งว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ใน สมัย ระหว่างนั้น นางชาวสีได้เป็นฮองเฮา ของพระเจ้าแผ่นดินองค์ใดไม่พบหลักฐาน ครั้งเมื่อพระเจ้าแผ่นดินสวรรคต ราชโอรสได้ราชสมบัติ จึงสถาปนานางชาวสีฮองเฮาขึ้นเป็นฮองไทเฮาสมเด็จพระพันปีหลวง นางชาวสีฮองไทเฮามีน้องชายสองคน คนใหญ่ไม่ปรากฏชื่อเป็นทางการ แต่ก็เรียกกันว่าชาวกุ๊กกู เป็นคนดี ส่วนน้องชายคนรองชื่อ เช่ายี่ เป็นคนเกเรเกมะแหร่ ถืออำนาจของพี่สาวข่มขี่ฉ้อโกงพวกราษฎร ยึดเรือน ยึดสวนไร่นาของชาวบ้านมาเป็นของตน ลูกสาวใครสวยก็ฉุด มา ถ้าขอไม่ได้ พอเบื่อแล้วก็ส่งไปเป็นโสเภณี บรรดาพวกขุนนาง นายอำเภอผู้พิทักษ์ความยุติธรรม ต่างพากันเฉยเมย เมื่อมีคนไปฟ้องร้องก็ไม่รับฟัง ฟ้องเพราะเกรงบารมีของผู้ถูกกล่าวหา เช่ากุ๊กกูเห็นพฤติกรรมของน้องชาย แล้วก็ไม่ชอบใจ ได้ว่า กล่าวตักเตือนขอให้พฤติกรรม ประพฤติพฤติกรรม เป็นคนดีมีศีลธรรม แต่เช่ายี่ก็ไม่ฟังเสียง ย้ำโกรธพี่ชายว่ายุ่งไม่เข้าเรื่อง ชาวกุ๊กกูมาคิดพิจารณาทบทวนว่าที่ตนมีความสุขและอำนาจวาสนาขึ้นมาเช่นนี้ก็คงเป็นเพราะบรรพบุรุษทำบุญมาดี กุศลบุญ กุศลผลบุญนั้นจึงส่งผลให้นางชาวสีพี่สาวได้เป็นถึงฮองเฮาฮองไทเฮาทำให้มีบารมีแผ่มาถึงตนและน้องจนพลอยมีหน้ามีตาไม่ต้องลำบากยากเข็ญไปด้วยแต่เช่ายี่มิได้ประพฤติตนให้เป็นที่เชิดหน้าชูตาสมกับเป็นน้องฮองไทเฮากับพฤติกรรมชั่วช้าทำให้เป็นเอ่อเป็นที่เขาเรียกว่า เสื่อมเสียนะครับผมครั้งว่ากล่าวตักเตือนก็โกรธถ้าตนยังขืนอยู่ในเมืองหลวงต่อไปก็จะมัว มัวหมองไปด้วยนะครับผมจึงคิดออกจากราชการจะท่องเที่ยวไปในป่า เขาหาความสงบนิเวกในหนังสือบางเล่มกล่าวว่าชาวกุ๊กกูเข้าเฝ้ากราบทูลลาพระเจ้าแผ่นดินก็โปรดประทานเหรียญทองจารึกเป็นทำนองให้คนทั้งหลาย ได้อำนวยความสะดวกให้เหรียญหนึ่งมีเล่า มีเรื่องเล่ามาว่าผมคราวหนึ่งไปถึงแม่น้ำเหลือง และลงเรือข้ามฝั่งแต่ไม่มีเงินจึงหยิบเหรียญที่ได้พระราชทานให้คนเรือดู พอคนเรือก็พากันร้องว่าขอจงทรงพระเจริญ แล้วก็พา ชาวกุ๊กกูข้ามฝั่งไป ตามเรื่องว่าก่อนที่ชาวกุ๊กกูจะเดินออก มาเข้าป่านั้น ก็ประพฤติตนเป็นนักพจน์ถือศีลกินเจ ทำบุญให้ทานแก่คนยากจน แล้วจึงลาลูกเมียญาติมิตรเดินทางออกจากเมืองหลวงเข้าป่าไป และได้พบถ้ำแห่งหนึ่งเป็นที่สงบสงัด เหมาะสำหรับบำเพ็ญตบะชาวกุ๊กกูจึงนำ จึงพำนับอยู่ในถ้ำแห่งนี้ เป็นเวลาหลายปีจึงสำเร็จญาณ วันหนึ่งฮั่นจึงรีได้รับบัญชาให้ไปรับชาวกุ๊กกูมาเข้าคณะโป๊ยเซียน ฮั่นจึงหลีจึงชวนหลี่ทงปิงขี่เมฆไปยังที่พำนับของชาวกุ๊กกู พบชาวกุ๊กกูกำลังบำเพ็ญตบะอยู่จึงเข้าไปถามว่า ท่านตั้ง พิธีบำเพ็ญตบะเพื่อประสงค์สิ่งใด ชาวกุ๊กกูตอบว่าไม่ประสงค์สิ่งใดทั้งสิ้นนอกจากความแท้จริงของญาณตบะ เซียนทั้งสองจึงชักอีกว่า ความจริงแท้นั้นอยู่ที่ไหน ชาวกุ๊กกูก็ไม่ตอบ แต่ ชี้มือไปบนสวรรค์ เซียนทั้งสองจึงชักอีกว่า สวรรค์มีอยู่ที่ไหน ชาวกุกูก็ชี้ไปที่หัวใจ หันจึงหรีเห็นเช่นนั้นก็หัวเราะแล้วพูดว่า สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ใจคือตบะ และตบะนั้นแหละใจ เมื่อท่านบำเพ็ญตบะมาถึงขั้นนี้ แล้วจึงนับว่าสำเร็จญาณ เชิญท่านไปสู่สำนักหลี่เล่ากุลด้วยกันเถิด เมื่อได้รับคำเชื้อเชิญ ชาวกูกูก็คำนับเซียนทั้งสองด้วยความยินดี แล้วขึ้นขี่เมฆลอยไปกับเขาด้วยเช่นเดียวกัน ในเวลานั้น มีผู้สำเร็จเป็นเซียนแล้วคือ หลี่เทียงกวย หรือหลี่เทียกวย หันเจงหลี หรือทงปิง เจียนกัวเล้า หน้าใช่หัว ฮ่อเซียงโก ฮั่นเซียงจื้อ รวมเจ็ดตนด้วยกัน วันนี้หันจิงหรีกับหลี่ทงปิงไปรับเช่ากู้กูมานั้น หลี่เล่ากุลกับฮวนคูเซียนได้รู้ล่วงหน้าจึงออกมาคอยต้อนรับพร้อมกับเซียนทั้งเจ็ดที่ออกชื่อมาข้างต้น ตามเรื่องที่เล่ามาดูเหมือนว่าจะเป็นการกำหนดหรือวางแผนการมาแล้ว ว่าจะให้ชาวกุ๊กกูเป็นเซียนที่แปดและครบคณะเพียงเท่านี้ ดังนั้นดังที่เห็นได้จากคำพูดของฮวนคูเซียน ที่พูดขณะรอชาวกุ๊กกูว่าควรยินดีในการที่โป๊ยเซียนครบสมบูรณ์ในเร็ววัน ถ้าหวนคิดไปถึงเมื่อครั้งอาจารย์ทิงกวยหลีสำเร็จเมื่อครั้งกะนู้นจนถึงเวลานี้ เวลาในโลกมนุษย์ตั้งพันปีก็ช้านานนัก แต่ถ้าคิดเป็นเวลาแห่งโลกเซียนก็ไม่นานเท่าใด ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากประวัติเซียนที่เป็นหัวหน้าคือทิงกวยหลีว่าเป็นคนในสมัยราชวงศ์จิวแล้วกว่าจะมาถึงชาวกุ๊กกูก็เป็นเวลานานหลายร้อยปีอยู่เหมือนกัน จึงจะได้เป็นเซียนครบทั้งแปดตน ชาวกุ๊กกูได้รับการยกย่องเป็นเซียนอุปถัมภ์ของพวกนักแสดงหรือพวกที่เกี่ยวกับการแสดงเช่นพวกภาพยนตร์ พวกงิ้วก็ควรจะมีรูปชาวกุ๊กกูไว้เคารพบูชา อันหนึ่ง ชาวกุ๊กกูนั้นมีเข็มขัดวิมีเข็มขัดนะผม เอ่อ เรียกว่าเข็มขัดเป็นเข็มขัดที่วิเศษมากๆผม สามารถแยกน้ำออกจากกันได้ ดัง จะเล่าต่อไปในภาคผนวกนะผมเดี๋ยวเราฝากติดตามภาคผนวกนะผมยังไม่จบนะครับผมก็จะมีเรื่องราวของเซียนทั้งแปดองค์นะครับผมผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่เก่งภาษาจีนนะครับผมผิดเพี้ยนประการใดกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านหากข้าพเจ้าได้สื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใดกราบวิงวอนขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจฉุศรีบารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้งเจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ